ยอดน้อย หลายยอด โอ้โห มีแต่ยอดใหญ่ๆ ครับ หลายยอดอยู่นะครับ นี่ครับผม เขียวหุ่มเลยครับ โอ้ นี่พอแล้วพี่น้องครับผม ของนี่หลายต้นเลยนะครับผม นี่ยอดกำลังงาม ข้างหน้าพุ้นก็มีนะครับเนาะ สองสามต้น ลงก่อนครับผม พุ้นยอด ครับ ได้กำให้ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาอีกคือเก่านะครับผม ขึ้นเขาหลายมื้อแล้วนะครับ ช่วงนี้เลาะหาเก็บผักหวานนะครับเนาะ มากับน้องแพงสองคนแล้วครับผม กำลังเก็บผักหวานอยู่ต้นทางล่างนี่ครับ พ้ออยู่ต้นหนึ่งกะดกคือกัน ยอดก็ได้ เอา สิย่างไปอีกนะครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นๆนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตินะ ครึ้มๆครับมื้อนี้ พุ้นเป้าหมายของเขานะครับ เขาทางหน้าพุ้นนะครับ นี่กำลังย่างข้ามเขานี่มานะครับ ไกลเติบ อ่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันพุ้น เทิงภูพุ้นละ ต้นนี้ที่เขาจ่งยอดมันไว้ครับ ตอนนั้นมันยังน้อยๆอยู่นะครับผม โอ้โห เบิ่ง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวสิเลือกเอา นี่ อ่อนๆจังซี่นี่ แซ่บมากนะครับผม แต่ว่ามันเก็บนานได้นะครับผม ยอดมันน้อย นี่ ซุมน้อยๆ จ่งไว้ก่อนนะครับ ยอดงามอยู่นะต้นนี้ แต่ว่าก็บ่ทันได้ยาวปานใด นี่ครับผม โอ้ย ลูกนี่ ชันเอาเรื่องคือกันครับผม พุ้นน่ะ หม่องย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ย จากทางล่างเนาะครับเนาะ ต้นผักหวานต้นหนึ่งครับผม กำลังเริ่มตัวนี้ บ่ทันได้หลาย นี่ยอดมันครับผม เก็บออกก่อน เทคนี้น้อยหนึ่ง นี่ยอดใหญ่อยู่ครับ ต้นนี้ก็กำลังออกครับผม นี่ มีอยู่บ่หลาย แต่ว่ายอดใหญ่ครับ เก็บออกก่อน ยอดอวบดี ยอดหนึ่ง นี่ครับผม ทางหน้านี้ต้นหนึ่งครับผม นี่ โอ้ งามอยู่นะครับผม ยอดบ่ทันหลาย กำลังอ่อนๆนะครับเนาะ โอ้โห ปุ่มนี่ งามเลยครับผม นี่ครับ หลายยอด โอ้โห กำลังอ่อนๆ งามเลยครับต้นนี้ บ่โดนเดี๋ยวเขาก็โป่งใหม่นะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้เอารถ นี่ต้นนี้ก็หลายอยู่ครับผม โอ้โห ยอดมัน เก็บ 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 เก็บทางล่างนี่ก่อน ทางเทิงก็มีนะครับผม ยอดใหญ่ โอ้ย เหี่ยแล้วครับผม เอาได้บ่ โอ้โห มีแต่ยอดใหญ่ๆครับ ครับ อยู่ง่านี่หน่อยหนึ่ง เก็บลงมาให้เบิ่งแล้วครับผม นี่มันถ่ายลำบากนะครับเนาะ มันอยู่สูงครับ ต้นนี้ได้สองกำใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวไปต่อครับ เลาะไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ นี่พอแล้วพี่น้องครับผม หม่องนี้หลายต้นเลยนะครับผม นี่ยอดกำลังงาม ข้างหน้าพุ้นก็มีนะครับเนาะ สองสามต้น นี่ครับ ยอด ต้นนี้กำลังงาม เหี่ยไปแล้วยอดหนึ่ง พุ้นน่ะ เบิ่ง เทิงๆนี่ครับผม โอ้โห ยอดใหญ่เลยครับ พุ้นน่ะ มาเบิ่งต้นนี้ครับบัดนี้ หลายยอดคือกันนะครับ เดี๋ยวเอาถุงวางก่อน นี่นะครับ ปุ๊บ เกิดอยู่หม่องชันๆ ทางล่างนี่ก่อนครับผม ยอดใหญ่มัน หลายอยู่นะครับเนี่ย ตัวยอดใหญ่ๆครับ อวบ งามอยู่ครับ นี่ ต้นข้างๆกันนี่ครับ งามคือกันครับนี่ เพลงนี่ โอ้โห พุ่มใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวไปทางพุ่นดีกว่า นี่ครับผม ผมที่เด็ดจำตามันเลยนะครับผม เพราะว่าจุดต่อไปมันจะยอดงามคือเก่าเนาะครับเนาะ ถ้าเราเด็ดเครื่องนี่มันจะออกเป็นแขนงน้อยๆนะครับ ยอดบ่งาม นี่ อันนี้ตามันครับผม นี่ตามัน เด็ดนี่เลยนะครับ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง ดูนะ ยอดอวบครับ นี่ก้านอ่อนอยู่นะครับเนี่ย กินได้เบิดก้าน เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับผม ดูนะ ยอด เก็บได้ไวครับผม เพราะว่าผักหวานมันยอดใหญ่แล้วนะครับ เครื่องถุงแล้วครับ อีกน้อยหนึ่งนะครับ ครับผม ได้อีกน้อยหนึ่ง ต้นนี้มีน้อยหนึ่งครับผม วางถุงก่อน นี่ เล็มเอา มื้อนี้สงหายากอยู่นะครับผม <laughs> เหมือนจะว่ามีคนมาเก็บคือจังใดบุครับ นี่ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ยอดมันเริ่มแก่นะครับผม แก่หลายครับ ก็เด็ดเอาแต่ยอดๆมัน อ่ะ พอแล้วนะครับ เขียวๆอยู่นี่ต้นหนึ่งครับผม นี่ โอ้ หลายยอดอยู่นะครับ นี่ครับผม เขียวหุ่มเลยครับ กำลังอ่อนๆ ผักหวานพุ่ม เก็บง่ายครับผม ไม่ได้ปีนต้นนะครับอันนี้ ยอด กำลังอ่อน นี่ครับผม กำใหญ่เติบ ต้นหนึ่งอยู่ทางล่างนี่ครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง เหมือนกำลังแตกตาเขียวๆขึ้นมา เก็บได้บ่ โอ้ ได้อยู่นะครับ เนี่ย ยอด งามอยู่นะครับผม กำลังอ่อนๆ อ่อนๆแกงแซ่บ นี่ เอาละ นี่ครับผม น้อยๆก็จ่งไว้นะครับ นี่กำลังยอดอ่อนๆขึ้นมาครับผม สองสามยอด อยู่ในซอก เก็บยากครับผม ไปเลาะไปเรื่อยๆครับผม น้องแพงก็กำลังได้น้อยเดียว มื้อนี้ห่างๆเนาะ ต้นมัน หม่องนี้เหมือนมันกำลังจะเริ่ม บ่ทันได้หลาย ยอดน้อยๆ ต้นหนึ่ง เล็มไปต้นละหน่อยครับมื้อนี้ บ่เจอแจ็คพอตคือมื้อวานนี่ มื้อวานนี่หลายครับ คือยอดกุดๆพี่น้องครับผม บ่แม่นมีคนมาแล้วตินี่ เบิ่งครับเนี่ย ยอดกุด เอามาเล็มขี้เก่าเด้ โอ้ แม่นแท้เนี่ย ยอดเหี่ยวๆอยู่นี่ เพิ่นอาจจะเก็บไปรอบนึงแล้วครับผม มันก็เลยบ่หลาย รอมันออกอีก ต้นนี้คือกันครับ มีอยู่หน่อย มีบ่หลาย แต่ว่ายอดงาม พู้นน่ะ อ่อนๆนะครับ นี่สองยอด ฮอยคนเก็บ ฮอยคนมาอีหลีครับผมเนี่ย ฮอยเพิ่นเก็บไปแล้ว เหลือแต่ตอ นี่ต้นหนึ่งครับผมนี่ มีอยู่บ่หลาย โอ้ย วางถุงก่อนนะครับ นี่ โอ้ย ฮอยเพิ่นเก็บ มียอดเหี่ยวๆอยู่นี่ ฮอยเพิ่นเก็บ นี่ ต้นละหน่อยครับผม อยู่นี่สองสามยอดเอาก่อน นี่ยอดงามมัน ผักหวานยอดเหลือง นี่ครับ ยอดใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับผม แถวนี้มีคนเก็บก่อนแล้วครับผม นี่ กำลังคิดกันอยู่ว่าสิไปทางใดเนาะครับเนาะ นี่น่าจะฮอยเพิ่นเก็บคือกัน เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางล่างเนาะครับเนาะ ว่าถ้าเพิ่นบ่ได้ลงไปนะครับ ผักหวานพุ่มครับเนี่ย พุ่มหนึ่ง หลายยอดอยู่นะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ หลายยอดอยู่ครับผม กำลังแตกขึ้นมา ครับผม แต่ก็มีอยู่น้อยหนึ่งครับผม นี่กำลังแตก ยอดงามๆ สามยอดใหญ่ๆ สี่ยอด นี่กำลังแตกขึ้นมาครับผม ยอดใหญ่ๆอยู่นะครับ นี่มาเอาต้นนี้ครับผม มีอยู่หน่อยหนึ่งนะ ยอดบ่ค่อยใหญ่ครับ ยอดน้อย นี่ก็หลายอยู่ครับ ผม ต้นนี้ก็กำลังโป่งครับผม มีอยู่หน่อยหนึ่ง อ๋อ ให้เพิ่นเก็บนี่ครับเนี่ย สะพอมันบ่ค่อยหลายปานใด เพิ่นเก็บไปรอบนึงแล้วครับ นี่ยอดหักๆอยู่นี่ เอา พอได้เล็มอยู่นะครับผม ขึ้นมาสูงเติบนะครับผม ว่าสิหาอวยกลับนะครับ มาทางนี้เพิ่นเก็บแล้วนะครับผม เขาก็เก็บก็เล็มนำก้นเพิ่นไปเรื่อยๆ ได้บ่หลายนะครับนี่ อันนี้ถุงที่สองนะครับ ถุงที่สอง แล้วก็ต้นมันสูง บางต้นก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม ถ่ายลำบาก แถวนี้นี่ผักหวานต้นใหญ่หลายครับผม แต่ว่ามันก็จังว่าล่ะ ถ้าหม่องใดต้นมันหลายๆ คนก็ขึ้นมาหานะครับผม นี่พอได้เล็มนะครับผม นี่ยอดกุดๆนี่ อาจจะห้อยเล็มไปแล้วรอบนึงนะครับ พู้นล่ะ ยอดยังเหี่ยวอยู่เนี่ย ต้นละน้อยนะครับผม ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ผมเก็บไปรอบหนึ่งแล้วครับ นี่รอบสองแตกขึ้นมาอีก นี่ กำลังอ่อนๆ เอาละ พอได้เล็มนะครับผม เลือกเอาแต่ยอดยาวๆ นี่ครับ งามอยู่ครับผม นี่ครับผม นิดหน่อยหนึ่งครับ บ่หลายปานใด นี่ครับ อ่อนอยู่ครับผม นี่ ข้างกันนี่มีหน่อยหนึ่งครับ ทางเทิงนี่ยอดใหญ่ครับผม โอ้โห นี่ โอ้โห ยอด ครับ ได้กำใหญ่เติบครับ สองต้น เอาละครับผม ลงเขาแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พี่น้องครับผม มืดนะครับ คือจั่งฝนสิตกนะครับเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะพอส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่ทางล่างกันนะครับผม น้องแพงกันนำหลังมาพูดนะครับ มื้อนี้ทรงคือสิบ่หมันปานใด <laughs> นะครับผม เอาละครับผมลงเขามาแล้วครับก่อนกลับบ้านกลับมาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะ เอาได้หลายเติบอยู่เห็นว่าก็ได้นี่ครับผมเป็นเล่มขี้เก่าเพิ่น <laughs> มื้อนี้ไปบ่ถึกหมองไปถึกหมองเพิ่น เก็บพอดีเนาะครับเนาะก็เลยได้ซ้ำนี่ครับนี่ครับเก็บเล่มๆไปเรื่อยๆแล้วก็บางต้นก็สูงกับบ่ได้ทายนะครับผม ของผมได้2ถุงนะน้องแพงบ่ค่อยหมานได้ถุงหนึงนะครับสำหรับมื้อนี้รวมกันแล้วก็ได้3ถุง โอเคอยู่ครับผม ยอดนะครับเนี่ยยอดเหลืองๆอ่อนๆงามๆอยู่ครับ เอาละ ถือว่าหมานเติบเนาะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขึ้นไปไกลเติบนะครับผมย่างไกลก็เมื่อวานเนาะครับเนาะแต่ว่าเมื่อวานเขาได้หลายกว่านี้นะครับมื้อนี้ได้น้อยกว่าเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ยอดเหลืองๆงามๆอยู่นะครับยอดอ่อนๆ3ถุงนะครับผม อ่ะถือว่าโอเคอยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกการติดการตามครับเดี๋ยวคลิปหน้าพามาเก็บไม้ครับผมส่วนที่ไปป่าใดนั่นก็เอาไปลุ้นกันตอนคลิปหน้าเนาะ
เจ้า เจ้า
ยังบ่ฮู้หมองฮู้หมายเท่นะครับสำหรับหมายมื้ออื่นจังใดก็ติดตามรุ่นในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้งามอยู่
เอ้ย อย่ามาหมานเต้ได้2ถุงเลย